สวัสดีครับ เราเกมในทำคลิปนี้อยู่กันในเกม Battle Night กลางวันหลับกลางคืนลุย หลังจากที่ผมผ่านด่าน สามสิบขีดสามสิบ ได้สำเร็จนะครับ ผมก็ลุยต่อครับมาจนถึงด่าน สามสิบเอ็ดขีดสามสิบ คลิปนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังครับว่าด่าน สามสิบเอ็ดขีดสามสิบ เนี่ย ผมผ่านไปได้อย่างไรนะ โดยทีมที่ผมใช้นะครับณตอนนี้ผมมีตัวละครแท้งของสายธรรมชาติตัวใหม่ครับนั่นคือวาเรน ที่ผมเลือกใช้วาเรนครับเพราะว่าวาเรนมีความสามารถคือเมื่อตัวเองเนี่ยมีค่าความโกรธอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย หากโดนโจมตีตายนะครับเขาจะฟื้นเลือดขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญก็คือเขาสามารถกางโล่ได้ ซึ่งเมื่อกางโล่แล้วครับถ้าศัตรูเข้ามาโจมตีตัววาเลนครับก็จะแปะ stack damage พิษนะครับกลับเข้าไปครับคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดของวาเลนที่เหลืออยู่ณเวลานั้น เรียบร้อยครับคำพูดมากมายตายเหมือนเดิมนะ โดยบอสในด่านนี้ครับก็ไม่มีอะไรยากครับก็คือโจมตีเรียงจากแถวหน้าเข้าไปนะแต่ว่ามันมีการโจมตีหมู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองปรับแผนกันครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวโมนาออกนะครับแล้วเอา พี บี ครับ มาลองยืนดูครับว่าจะถึกทนได้สักแค่ไหน ก็เรียบร้อยไปครับแก๊งผู้รับเหมาครับทั้งมือเจาะมือปาดมือสว่านมือตรงจักรนะครับ ก็ทลายทีมของผมได้อย่างง่ายดายนะครับกลายเป็นเยลลี่ไปเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะลองเอาโมนากลับมาใหม่ดีกว่าครับเพราะว่า พี บี นี่น่าจะไม่ไหวนะอย่างน้อยโมนาก็ยังมากางโล่ให้เพื่อนได้บ้าง นะดูอีกสักรอบนึง ก็ยังคงสภาพเดิมนะก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะลอง อีกสักทีหนึ่งนะ เผื่อรอบนี้อาจจะมีบุญเบินอะไรเข้ามาช่วยเหลือบ้างนะ ในด่านที่ผ่านมาครับผมก็จะใช้ตัววีด้าเนี่ยเป็นตัว stack ทาง damage หลักๆเลยของทีมครับจากที่สังเกตดูนี่คือเหมือนกับตัววีด้านะครับมัน stack ตาราศีวานอนไม่ทันนะ เหมือนกว่าจะครบห้าเนี่ย ตายซะก่อนนะครับเก็บไม่ทัน นี่ครับถ้าเกิดเก็บทันเนี่ยมันจะล้มบอสได้นี่ใกล้เคียงมากๆนะครับเหลือแค่มือสว่านแล้วนะ รอบนี้ผมก็เลยจะวัดใจครับ ลองเอาวีด้าไปยืนหน้าเลยนะครับเพื่อให้มีการ stack ให้ง่ายขึ้นครับแล้วก็ไปลุ้นนะครับว่าให้วีด้ามันเอาชีวิตรอดให้ได้นะ พอผมเอาวีด้ามายืนหน้าครับมันก็เก็บ stack ได้เร็วยิ่งขึ้นครับนี่ครับเก็บมือสว่านตัวแรกไปเรียบร้อยแล้วนะ จังหวะนี้ครับวีด้าตายนะครับแต่ว่าก็ทิ้ง damage ใส่บอสไว้ค่อนข้างจะเยอะครับทำให้บอสเนี่ยเหลือเลือดนิดเดียวนะครับ ก็เหลืออารักนีครับกับฮาร์ปก็ช่วยกันเก็บจนได้นะทำให้ผมผ่านด่าน สามสิบเอ็ดขีดสามสิบ เป็นที่เรียบร้อย เล่าเกมเกมที่ทำคลิปนี้ครับเล่าการผ่านด่าน สามสิบเอ็ดขีดสามสิบ นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างครับไม่มากก็น้อยครับเมื่อไหร่ที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กันหรือหากมีคำถามข้อเสนออะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมครับ เราเกมแกที่ทำคลิปนี้ครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมแล้วเจอกันครับ